ค่ะทุกคนพบกับมิงใน channel มิงกันอีกแล้ว ก็วันนี้นะคะเพื่อนอยากรู้หรือเปล่าว่ามิงจะมาทำอะไรนะคะ ก็มิงจะมารีวิวร้านนี้เลย ไอ้ยาน่าสนใจน่าสนใจค่ะ ก็ข้างบนนี้นะคะจะเป็น Bounce Thailand นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูร้านขนมญี่ปุ่นกันเลยนะคะ ร้านนี้นะส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็นของนำเข้าจากญี่ปุ่นทุกชิ้นนะคะ เราไปดูกันเลย นี่นะคะเป็นโมเดลของ One Piece ต่างๆนะ น่ารักมากเลย มีพวกโปเกมอนปิกาจูแล้วก็ มาริโอด้วยนะคะ โดเรมอน โนบิตะหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ แล้วก็ดาวค่ะ โนบิตะ ไม่ใช่ พวงกุญแจนะคะ มันก็จะเป็นพวงกุญแจนุ่มๆนุ่มนิ่มน่ารักดีนะ เป็นพวกโปเกมอนต่างๆนะคะ ขนมญี่ปุ่นต่างๆนะคะ ที่สามารถทำออกมานะคะ แล้วก็กินได้จริงๆนะ อันนี้ปั้นออกมาเราก็กินได้จริงๆเลยนะคะ มีหลายแบบด้วยนะ ก็เป็นพวกไข่เซอร์ไพรส์ต่างๆนะคะ ข้างในจะเป็นช็อกโกแลตก็จะมีตัวการ์ตูนพวกนี้อยู่นะ นี่ก็เป็นขนมญี่ปุ่นต่างๆนะคะ Hello Kitty น่ารักมุงมิงก็มีนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆโคอาล่ามาร์ชนะคะ แต่จะเป็นในรูปแบบของซูมๆนะคะ เป็นแบบของดิสนีย์นะ ตรงนี้นะคะเป็น
นี่อะไรอ่ะ
อมยิ้ม แล้วก็เขียนได้นะคะ
อ๋อโมเดล อ๋อ นี่เป็นโมเดลนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกโมเดลนะ
สวยจัง
น่ารักมากเลยรายละเอียดนะคะ เหมือนจริงมากๆเลยนะ เป็นปิกาจู มีหลายแบบเลยนะคะ แบบใส่หมวกก็มีนะ เป็นพวกตัวเกาะแก้วต่างๆนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ นี่ก็จะเกาะในท่านี้นะคะ อันนี้ก็แบบ เป็นนี่เกาะอย่างนี้ อันนี้ถือเลมอนด้วยนะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ อุ้ย มีพวกของกินต่างๆนะคะ
เรียนข้างล่างเสร็จก็กระโดด
เป็นช็อกโกแลตนะ มีหลายแบบเลยน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะเป็นพวกมัชเมลโล่นะคะ นี่ อันนี้เป็นขนมฟองน้ำนะคะ อร่อยมากๆอันนี้ ได้ลองชิมแล้วนะคะ เป็น Murder Squishy นะคะ ดึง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 นะ นี่ตัวนี้เป็นบินบุโซกับแฮร์รี่พอตเตอร์บีนนะคะ ก็ เดี๋ยวจะซื้อตัวนี้ไปเล่นดีกว่า น่าสนใจนะคือ อันนี้มันมีรสใหม่นะคะสองรสนี้นะ นี่เห็นไหมเป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกเลโก้ต่างๆนะ
เกียร์ป้องก็ไปนานเกียร์ป้อง
เปิดไฟได้ด้วยนะคะ นี่
เป็นแกะ
เป็นลูกอมนะคะ
อันนี้อะไรอ้วน
ที่กดลูกอมมีมินเนี่ยนด้วย
ผงโรยข้าวลูก
เป็นผงโรยข้าว
เป็นงาดำ
เป็นงาดำนะคะ
ปิกาจูอันนี้จะเป็นแบบว่า กินกับโจ๊กแล้วมีลูกชิ้นรูปปิกาจู
อันนี้นะคะเป็นเอาไว้กินกับโจ๊กนะคะ ก็เป็นผงโรยข้าวเหมือนกัน แต่ว่าจะมีลูกชิ้นเป็นรูปปิกาจูด้วย แบบนี้เลย นี่นะคะมาใหม่เลยนะ เป็น ถั่วนะคะ ถั่ววาซาบิกับรสธรรมดานะคะ แล้วก็จะเป็นปลาเส้นงาเนาะเป็นทาโร่งานะคะ
ทาโร่ชีส
มีทาโร่ชีสด้วยนะคะ ทาโร่ชีสนะคะ จะเป็นอยู่ด้านนี้เลย ตัวนี้นะคะสามารถเอาไว้ใส่นิ้วมือของเราได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีมาม่าเผ็ดรสใหม่ด้วยนะคะ จะมีรสเย็นแล้วก็รสชีส เป็นไข่เต่า ไข่แช่นะนะคะ แช่ออกมาแล้วก็จะฟักเป็นตัว นี่นะคะ มีของหลายอย่างมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไร
เป็นปากกาลบได้นะคะ จากญี่ปุ่นนะหลากสีสันแสบตามากๆเลยนะคะ พวงกุญแจน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ใช่สกุชชี่นะ นี่กุ้งกิ้งนะ ขนมนะ ตรงนี้ขอบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ มีสองรสนะ รสนมกับรสช็อกโกแลต ตรงนี้ก็จะเป็นไข่เสื้อผ้าแก้วนะคะ น่ารักมุงมิงทั้งนั้นเลยอ่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจสินค้าร้านนี้นะคะ ที่ส่งตรงเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลย ว้าว ก็เพื่อสามารถนะคะมาซื้อกันได้นะคะ วันนี้มินก็ได้ของกลับบ้านไปเยอะพอสมควรนะคะ โอเคร้านนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับร้านยาโยอินะคะ นี่เลย สามารถมาเจอพี่ฝนได้นะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวของนะคะ ที่ได้มาจากร้านขนมญี่ปุ่นกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะเป็นบินบูโซนะคะ ตัวนี้ค่ะมิ้นซื้อมาเองนะคะ นี่ ตัวนี้จะมีรสใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้มิ้นไปรีวิวแบบละเอียดละเอียดนะคะ หรือว่าอยากให้มิ้นไป VS กับเพื่อนนะคะ ไปเล่นกับเพื่อนคอมเมนต์เลย มีรสใหม่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะสองชิ้นนี้นะคะ พี่เจ้าของร้านนี้นะคะ ให้มิ้งมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นของมิ้งอันนี้เป็นของแม่นะ เดี๋ยวเรามาชิมของมิ้งกันก่อนนะคะ จะเป็นเหมือน คล้ายกับว่าสายไหมนะคะอันนี้เป็นของมูจิเนาะ เอามาชิมเลย อุ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ มันนุ่มๆมากคือแบบเบาบางมากๆเลยนะคะ วิธีกินนะคะคือฉีกออกมาค่ะ ก็เหมือนสายไหมทั่วไปนะคะ เนื้อมันนิ่มมาก คือเนื้อมันนิ่มมาก อร่อยมากๆเลยอ่ะ แบบไม่หวานจนเกินไปด้วยนะ อร่อยมาก ต่อไปนะคะเป็นลูกอมแก้เจ็บคอนะคะของแม่มิงนะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกให้แม่ชิมกันเลยนะคะ เป็นสมุนไพรของญี่ปุ่นนะคะ ให้มิงถ่ายให้ไหม เอาไหม เดี๋ยวมิงจะแกะให้แม่ชิมแล้วนะคะ นี่
อร่อยเย็นเย็นดีค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ของถูกคุณภาพดีส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ชั้น 4 ที่ห้างเดอะสตรีทนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มิงด้วยนะคะ กดติดตามกันเยอะๆเลยนะ